เข้าจอดบางซื่อครับผมขบวน210นะฮะ โอ้จาก QSY นะครับผม จากอาร์สตอมก็ QSY อีกแล้วนะฮะโอ้ฟ้าแลบอีกแล้วเนี่ยโอ้โห แม่นี่เป็นอะไรของมันไม่รู้เนี่ยฝนก็ตกด้วยนะวันนี้ ต้นกล้วย อ่างน้ำ นะฮะ เมื่ออดีตยังไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับผม อดีตเขาจะเป็น หญ้าอะไรทุ่งหญ้าสักอย่างเนี่ย ก่อนที่จะมาสร้างสถานีกลางบางซื่อประมาณ ปลายปี55ครับผม เขาจะเริ่มสร้างสถานีกลาง แต่ตอนเมื่อก่อนยังไม่มีครับผมสถานีกลาง เมื่อก่อนก็จะเป็นรางรถไฟนี่โอ้โหเยอะมากครับที่บางซื่อ พวกมาจอดล้างที่ก่อนที่จะเข้าหัวลำโพง นะครับผม เมื่อก่อนลานจอดรถที่บางซื่อครับผม เยอะมากแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะฮะตอนนี้รื้อหมด นะครับ นี่นะฮะผมมีทั้งรถจักรรุ่นเก่าด้วยนะฮะรถ ถังน้ำมัน นะครับผม ก็เดี๋ยวนี้มีคนสั่งซื้อเยอะมากนะฮะ โอ้ฟ้าแลบ มีคนสั่งซื้อไปแล้วครับผม รถจากอาต้อมนะฮะ ครับเดี๋ยว นะบางซื่อ ถึงบางซื่อเรียบร้อยแล้ว